ก็สวัสดีท่านผู้ดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาโชว์เล่นเกมไปหนึ่ง step เย้ ไปไปดูกันว่าผมจะเล่นกากแค่ไหน ซึ่งเปิดมาผมก็เป็นผู้ชายคนเดียวในตี้เลยนะครับทุกคน
เคลียร์ผู้หญิงทั้งทีมผู้ชายคนเดียวเหรอเนี่ย
และหลังจากนั้นผมก็นั่งนั่งบ่นบ่นไป ก็ไม่รู้ว่าจะบ่นไปทำไมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจคำบ่นของผมมากนักหรอกครับ เพราะว่ามันก็บ่นไปตามภาษาคนปกตินั่นแหละครับ แล้วคือปืนที่ให้มาผมรู้สึกท้อมากเลยครับ เพราะว่าผมเล่นไม่เป็นกำแต่ก็ช่างเรื่องเล่นไม่เป็นก่อนนะครับ ผมก็เลือกปืนปืนสองปืนนี้มา เพื่อความสะดวกสบายในในกับเล่นหัวคมๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็แอบงงว่าทำไมผมได้กลายเป็นจุดศูนย์กลางวะ แต่ก็นะเกมก็กำลังจะเริ่ม ดังนั้นเราก็ตัดไปตอนที่ชนะหรือแพ้กันเลยนะครับ ด้วยความที่ผมขี้เกียจตัดต่อนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเอา
เอ้าโอเค
ก็ตามที่เห็นนะครับ ผมได้นอนล้มลงไปคานกับพื้นเรียบร้อย
ครับ ผมโดนยิงตายแบบคมๆ ผมแอบรู้สึกผิด
ใช่ครับ และหลังจากนั้นเพื่อนในทีมของผมก็เริ่มตายจนแพ้หมดรูปเลยครับ
แต่บ่เป็นหยัง เราเอาใหม่ก็ได้
ซึ่งสภาพผมในตอนนั้นดูมั่นใจเป็นพิเศษมากๆเลยนะครับ
หรือเปล่า
แล้วทุกคนดูช็อตนี้ให้ดีนะครับ
ก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยตามไปสักเท่าไหร่เอ้าทำไมตายเร็วจังอะคืออย่าบอกนะว่าฝั่งนู้นเข้าไปทางนู้นกันหมดอะเอาดิทำไม เฮ้ย
ใช่ครับ สภาพผมในตอนนั้นคืองงอย่างมากว่าทำไมเพื่อนเราตายเร็วได้ขนาดนั้น
ทำไมเหลือ ผมคนเดียว
แต่จะว่าไปยังยังจะได้คิวอีกเนาะ แต่ถึงแม้ผมจะยิงล้มตั้งสองคนแต่ผมก็ไม่ได้คิวสักคิวเลยนะครับพี่น้อง
เอ้าหืม
เริ่มตาที่สาม
มันช่างน่าสมเพชซะเหลือเกิน
แล้วก็มานั่งบ่นตัวเองอีก
By myself.
แล้วผมก็เลือก เอ เค เพื่อนรักเพื่อนเลิฟของผมเอง ว้าว รู้สึกทึ่งมากเลยครับ
โอ๊ย
จากนั้นก็ตามชะตากรรมครับ ผมก็โดนเล่นหลังแบบชิวๆ
ลุ้นอะผมลุ้นอะอุ๊ย
ก็ตามที่เห็นกันเพื่อนหมายเลขหนึ่งได้พาเราชนะไปหนึ่งตานะครับ
ใครใครอยู่ตรงนี้จะอู้เกือบไม่รอดเอ้ยโง่จริงๆเลย
ตามที่เห็นผมได้เสียเลือดไปกับการวิ่งไปหลบหลังรถนะครับ มันแบบว่ามันเป็นไปได้ยังไง
เอ้ย
ว้าว หัวสามร้อยห้าตึงๆ ก็เข็ดจากหลายครั้งที่ผ่านมาที่ผมไม่ได้คิวนะครับ รอบนี้ก็เลยซ้ำแบบไม่ให้ผุดไม่ได้เกิด
ผมว่าผม อุ๊ยแย่มาก เพื่อน เพื่อนตึงเกิน
ก็ตามที่เห็นนะครับ ฝั่งผมได้ชนะเป็นที่เรียบร้อย แต่ผมก็แอบงงว่าทำไมเพื่อนถึงย่อนะครับ ได้คิวแบบตึงๆ คิวที่สองแบบฉ่ำๆ คิวที่สามแบบหัวใจหวั่นไหว
รอดมาได้แบบชิวเฉียด
ก็ตามที่เห็นก็บ่นอย่างเช่นเคย
ถามจริงรอดมาได้ไงวะ หรือเปล่านะ
และหลังจากนั้นฝั่งผมก็แพ้อย่างหมดคำสิเว้า
<laughs> อย่าเอาผมเลย ซ่อนอยู่นิ่งๆเนียนๆเนียนไม่ห้ามมีใครมาห้ามมีใครมาซ้ำผม ห้ามมีใครมาซ้ำผม ผมห้ามโดนซ้ำ ไม่ห้ามเห็นผม ไม่ ตาย ตายไหม ตาย ใช่
สภาพ
อลังการเกินครับแม่เออ
ก็ขอขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ถ้าพลาดผิดพลาดประการใดตรงไหนไม่แบบว่าฟังไม่ค่อยชัดก็ขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็เป็นคนที่แบบว่าพูดไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ เพราะเป็นคนที่ดีมาก